สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโก้ คนเก่าคนเดิมจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องแพรวาเช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้า ทุกคนทุกท่านคะ มื้อนี้เนาะ น้องแพรวากะสิได้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ มารับชมรับเบิ่งถนนหนทางนำกันจ้าพี่น้อง เนื่องจากว่าน้องแพรวานะคะ ได้มีโอกาสที่จะไปเที่ยวอยุธยาจ้าพี่น้องนะคะ ไปวัดอเจ้า หรือว่าไปวัดที่ละครดังและก็เป็นกระแสมาแรงนะคะ บ่ว่าจะเป็นบุพเพสันนิวาสนะคะทุกคน หรือว่าแม้กระทั่งพรหมลิขิตนั่นเองจ้ะ น้องแพรวาก็จะได้ไปทุกคน แต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปถึงบ่อนหั้นนะคะ น้องแพรวาได้มีเรื่องราวดีๆนะคะทุกคนเนาะ เกี่ยวกับถนนหนทางของเมืองไทยนะคะทุกคน มาฝากพี่ตอนน้องจ้า บ่ว่าจะเป็นเรื่องการเสียเงินนะคะทุกคนเนาะ ตอนที่เฮานั่งด่านนะคะทุกคน หรือว่านั่งรถนะทุกคน ขับรถ ขอโทษค่ะ พูดผิดนะคะ ขับรถขึ้นทางด่วนค่ะ ไม่ใช่นั่งด่านนะคะทุกคน <laughs> เริ่มเพี้ยนแล้วค่ะ ขับรถขึ้นทางด่วนจากนนทบุรีไปอยุธยาค่ะทุกคน ก็คือทางด่วนไปอยุธยานั่นเองจ้ะทุกคน แต่ ณ ทีเนี้ยถ้าเราไม่ขึ้นทางด่วนนะทุกคน เราจะใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมง หรือว่า 2 ชั่วโมงกว่าๆ แต่เราขึ้นทางด่วนเราใช้เวลาแค่ 45 นาทีอย่างต่ำ ก็ประมาณเนี้ยค่ะทุกคน อย่างมากก็ไม่เกิน 50 นาทีอะ แต่ตอนที่แพรวาไปนะ กับเจ้านายนะทุกคน หรือว่ากับคุณแม่เพนนะ แทบจะไม่ถึงค่ะ ประมาณนั้นแหละเนาะ แต่อันนี้เราเอาแค่สาระนะคะทุกคน เอาแค่แก่นมันดีกว่า คือแพรวานั่งไปทุกคน แพรวาเพิ่งรู้ว่ามันใช้เวลาแป๊บเดียวมากเลยในเมื่อไปอยุธยา แต่พิเศษไปมากกว่านั้นค่ะทุกคน ไม่ใช่แค่การนั่งรถ แต่มันมีสิ่งพิเศษที่มากกว่านั้น คือเราขึ้นทางด่วนทุกคน เราเสียเงินโดยที่เราไม่ต้องยื่นเงินสด หรือว่าเราไม่ต้องยื่นบัตรอะไรทั้งนั้น แต่มันเป็นทันสมัยมากค่ะ ทางด่วนในประเทศไทย ทันสมัยคือยังไงคะทุกคน คือเราจะใช้บัตรอะไรที่ติดอยู่ในหน้ารถอะ คือติ๊ดๆ เอาเงินเราไปอะ แล้วบอกเลยนะคะว่าเรายอมจ่ายแค่ 15 บาท เพื่อที่จะขึ้นทางด่วนให้มันรวดเร็วทันใจภายใน 45 นาที 15 บาทเท่านั้น ตอนขาเราขึ้นไปนะคะ ตอนที่เราจะขึ้นทางด่วนอะ แต่ถ้าเราไม่ขึ้นทางด่วนอ่ะเราใช้เวลาเกือบจะ2 ชั่วโมงกว่า พี่น้องคะฟังเลยนะตื่นเต้นแม่นบ่คะ ว่าจะเป็นแนวใดนะคะ เดี๋ยวเฮาไปรับชมรับฟังกันเลยจ้าน้องแพรวาก็ตื่นเต้นมากๆนะพี่น้องเอ้ยจนลืมกล่าวคำแบบว่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าย้อนความแบบตื่นเต้นเนาะเพราะว่าคุณแม่เพ็ญนะทุกคนก็คือเจ้านายน้องสมศรีนั่นเองนะทุกคนเพื่อนแม่ตานะคะ น้องแพรวาชวนน้องแพรวาไปเที่ยวอยุธยาเนาะจ้าเนาะ ไปค่ะทุกคนไปรับชมรับฟังนำกัน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้า
ทางด่วนใช่ไหมทางด่วนเห็นไหมสังเกตดูไหมว่าทางด่วนมันจะมีช่องทางช่องทางพิเศษค่าผ่าน
ค่ะ อ๋อ
สีฟ้าฟ้า
ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ต้องไปจ่ายตังค์
ไม่ต้องไปจ่ายตังค์
เราจะมีไอเนี้ย Easy Pass ตรงนี้ติดอยู่เราก็
ค่ะนี่นะคะ Easy Pass ตรงนี้ติดไว้
เนี่ยติดเอาไว้เราก็จะเข้าช่องเห็นไหมอัตโนมัติ
ช่องอัตโนมัติ
ใช่เราจะเข้าช่องอัตโนมัติไม่ต้องไปจ่ายช่องสีเขียวตรงนี้เห็นไหม
นี่เลยค่ะอัตโนมัติ
เออใช่เขาจะเขียนว่า Easy Pass
อ๋อ
เฉพาะ เออเนี่ยช่องเนี้ยเราก็ไม่ต้อง
Easy Pass
ใช่มันจะติดเงินของเราไปโดยอัตโนมัติเนี่ยเราจะมีเงินอยู่500กว่าบาท
อ๋อนี่
แต่มัน
อ๋อเขาจะมีโชว์ให้เราด้วยว่ามีเงินเหลือเท่าไหร่
จะตัดเนี่ย เออตอนเนี้ยเงินเราเหลือ500แต่ว่าตะกี้ผ่านมาคือ15
500
บาท
อ๋อผ่านแค่15
มัน
บาทเองเหรอคะ
ใช่
เสียค่าทางด่วนที่เราประหยัดเวลา
อันแรกนะ15 บาทแต่จะมีอีกหนึ่งด่าน
อ๋อ จะมีอีกหนึ่งด่าน
55 บาท
หุยคุณแม่ ถ้าเราไม่ขึ้นมาทางด่วนนี่เราใช้เวลา2 ชั่วโมงกว่า
โหเป็น2 ชั่วโมง
แต่ว่าเราขึ้นมาเราใช้เวลา 45 นาที
ใช่
เสียแค่ตอนแรก 15 บาท
เออ
โอ้ยตอนต่อไปกี่บาทกันทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ห้า เออมาดูอี
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ
กหนึ่งทางด่วนแล้วก็จะถึงเลย
ว่าเราจะได้เวลาเท่าไหร่ สวยไหมน้องสมศรี
นี่ วัด
สวยมาก
วัดบัวขวัญ
อุ้ยวัดอะไรคะ
วัดอารามหลวงที่ เนี่ยคือวัดบัวขวัญวัดอารามหลวงที่อะไรนะฟันธงอ่ะเขาชื่ออะไรนะ
อุ้ยอุ้ย อะไรนะคะ
อะไรนะที่ชอบทำนายอ่ะอาจารย์อะไรนะ
อ๋อ
อะไรอ่ะที่แบบฟันธง
พันธงอาจารย์ศักดิ์
ไม่ใช่
<laughs>
อะไรนะ
อาจารย์อะไรอ่ะ
ราหู ชอบอะไรอ่ะ
ใช่ใช่หนูก็จำหน้าได้อยู่ค่ะ แต่หนูจำชื่อไม่ได้
ที่รายการ รายที่
ที่เขาชอบออกรายการ
ไม่รายการอะไรใช่คนนั้นน่ะอะไรวะ
12 ราศีใช่ไหมคะ อาจารย์อะไรอ่ะ
<laughs> ติดอยู่ในฝีปาก
นึกไม่ออก อาจารย์อะไรอ่ะ โอ้ยจำหน้าได้คุณแม่แต่จำชื่อไม่ได้
เออนั่นแหละเขาเป็นอันเนี้ยเขาเหมือนเป็น
อ๋อ
แบบอุปเขาเรียกอะไรอ่ะ
ผู้อุปถัมภ์เหรอคะ
อุปถัมภ์อะไรอย่างเงี้ยวัดบัวขวัญอยู่ตรงบ้านเราเนี่ย
อ๋อ วัดบัวขวัญ
แม่เคยมาสวดมนต์ข้ามปีด้วย
ตรงนี้นะคะ
วัดเนี้ย
วัดบัวขวัญ
เมื่อก่อนมากับแก้มไอ้แก้มชอบ
ใหญ่มากนะดูข้างหน้าแล้วน่าจะใหญ่มาก
อันนี้ก็ตรงอย่างเดียว
โอ้โหตรงอย่างเดียวเลยทางด่วนตรงอย่างเดียว
อย่างเดียว
สุดยอดอ่ะ15 บาทเองอ่ะ
15 บาทเห็นไหมเราก็ไม่ต้องไปอยู่รถติด
ใช่ค่ะ
ไฟเขียวไฟแดงไฟโน่นไฟนี่เออ
ไม่ต้องไปรอเลย และสะพานทางด่วนเขาสวยมาก โอ้โห
เดี๋ยวเขาบอกว่าห้ามขับเกิน100 100 100
ห้ามขับเกินร้อย
แม่ก็ไป120
ห้ามขับเกินร้อยแต่เราไป120มา <laughs> ได้อย่างนี้สิคะ เอาแล้วไง
เดี๋ยวก็มีใบไหม
ใบสั่งต้องมาแล้ว
พี่เกมอ่ะประจำ
ก็ทางโล่งนี่
เออก็ทางเออสมมันสมพูดถูกก็ทางมันโล่ง
โอ้ยก็ทางโล่งอ่ะ เออก็ทางมันโล่งอ่ะ
รถก็ไม่เยอะด้วย
อุ้ยสวยมากน้องสมศรี ดีแล้วที่น้องไม่มาข้างหน้าไม่งั้นน้องจะปวดแขน
กี่วัดเนี่ย เดี๋ยวจะให้พี่เขาทำคอนเทนต์ร้านที่โรตีที่ดังที่สุด
โอ้ใช่ที่แบบว่าที่ว่านิยมกันซื้อมาทุกครั้งที่ไปอยุธยา
โรตีสายไหมอ่ะ เดี๋ ยว ดูแถว
หนูก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> ทำไมถึง
มันมีเป็นร้อยร้านค้า แต่คนก็จะจ้องกินแต่ร้านนี้
ร้านเดียวใช่ไหมคะ
ฮามาดีนอะไร อะไรก็ไม่รู้
โอ้โห โอ้โหนี่คือทางด่วนที่ยาวที่สุดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ใช่
ทำไมมันยาวจังเลยอ่ะ
ไปนู่นทางด่วนไม่มีไปโคราชนครราชสีมาอะไรพวกนู้นอ่ะ เดี๋ยวเนี้ย
โอ้โหทางด่วนมีไปโคราชด้วย
มันมีเปิดมันทำไปทางแถวบางบัวทองแถวตรงนู้นนะมันเป็นทางด่วนไปไหนกาญจนบุรีกาญจนบุรีอะไรก็ไม่รู้แม่ก็ไม่ค่อยเคยไปแม่ ขับไปอยุธยาก็เก่งแล้ว
นั่นนะสิคุณแม่
เพราะแม่ไม่ค่อยได้ไปไหนอ่ะตอนทำงานก็ อยู่ไปบ้านทำนี่ทำงานถ้าจะไปก็ไปกับเพื่อนอะเพื่อนขับไปให้อย่างเงี้ย ไปนครสวรรค์ไปเที่ยวกันนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ นี่เราใช้เวลามาสักพักแล้วนะทางด่วนยังไม่สิ้นสุดแล้วเวลาที่เราจะกลับเราก็ต้องกลับทางด่วนนี่เหรอคะ
ใช่ถ้ากลับทางนู้นโหติดตาย
ติดตายโอ้
แล้วก็กลับทางด่วนเหมือนเดิม
โหน้องสมศรีเราจะได้เห็นทั้งขาไปและขากลับ
เส้นเดิม
โอ้โหเขายังสร้างกันต่อเนื่องเลยนะคุณแม่คุณแม่คะนี่ที่เสาสูงๆนี่เขาเรียกว่าเสาอะไร
อันนี้มันไฟฟ้า เสาไฟฟ้าแรงสูง
อ๋อเสาไฟฟ้าแรงสูง
ที่จะส่งสัญญาณอะไรนู่นนั่นนี่อ่ะมันจะเป็นพวกสัญญาณ ที่มันแรงๆอ่ะ
โอ้โหเสาไฟฟ้าแรงสูงคือเยอะมาก
ใช่
มันน่ากลัว
เวลาฝนตก
มันอันใช่มันไม่ได้นั่นหรอกมันแบบแต่มันก็ปลอดภัยแหละแต่ว่า มันอยู่ใกล้ๆมันก็ไม่ดีอ่ะ กลัว
ว่ามันล้มใช่ไหมคะ
ไม่หรอก
ฝนตกเวลาพายุ
มันอาจจะมีแบบ
ไฟรั่วอะไรประมาณ
เออ
กลัว
นี้ใช่ไหมคะ
เอออย่างเงี้ย
ฟ้าผ่า
อ๋อฝนตกไฟรั่วโอ้โหคุณแม่หนูจะเล่าให้ฟังหนูมีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ประเทศลาวและเขาเป็นช่างไฟ
คือแบบ
แล้วเขาบอกว่า <laughs> เวลาฝนตกนี่นะ ที่บ้านอ่ะเสาไฟฟ้าเนี่ยแค่โดนน้ำฝนไฟฟ้าก็ดับแล้ว
อันนี้มันไม่
จริง
แบบสมมติว่ามันมีสัญญาณ AIS สัญญาณ True อะไรเงี้ยเขาก็จะมา
หนูก็งงเหมือนกันว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะว่าเวลาที่หน้าฝนเนี่ย
ไม่ ของไทย
หมาฉี่ก็
แค่เสาไฟฟ้าเปียก
ไม่ใช่ขนาด
ยังไฟดับหมา
เนี่ยคือ เสาไฟฟ้าเปียกนี่คือไฟดับเลย
เห็นไหมบ้านเราดับไหมก็
ไม่ดับอันนี้หนูยังงงเลยว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรหนูก็ถามเขาเนาะ
นานๆจ้ะ
เขาบอกว่ามันเป็นเพราะว่าอะไรฟิวอะไรหรืออะไรนี่แหละ
อ๋อไม่รู้นะน่ะสายไฟฟ้าแรงสูงที่แบบว่า สูงอย่างนั้นอ่ะ
เขาก็บอกว่าฟิว
เขาจะมีแบบติดสัญญาณนู่น
อ่ะ
บางครั้งก็
นั่นนี่
อ๋อ
วันเป็นวันเลยดับ
อ่าวันโอ้ย
จริงเหรอ
ใช่หนูอยู่บ้านนะคะ
มันไม่ใช่วันเป็นวันวันนั้นน้องสมศรีวันนั้นมันดับตั้งแต่2 ทุ่มของวันนี้
ของที่ลาวอะเหรอ
แล้ววันใช่ค่ะวันต่อมาจนกระทั่งแบบเกือบจะเย็นอะมันถึงได้มา24 ชั่วโมงอะ
เดี๋ยวนี้ไทยอะเขาแค่10 นาที15 นาทีก็เยอะแล้วนะ
คุณแม่ไม่ใช่หน้าฝนแล้วนะผ่านไปแค่อาทิตย์ที่แล้วนี่เอง หนูเลยถามว่าทำไมมันดับบ่อยเขาบอกว่าไม่รู้สิช่วงนี้ <laughs> แค่ฝนตกและเสาไฟฟ้าเปียก <laughs> แล้วมันก็ดับแล้วโอ้โห
หมาฉี่ก็ยังดับ
<laughs> น้องสมศรีบอกว่าหมาฉี่ใส่ก็ดับ
ว่านี่จะเกิน
จริงเหรอจริงค่ะ
<laughs> สมศรีเธออย่าพูด
หมามันจะฉี่เข้าไปได้ยังไงบนเสาไฟ
<laughs> ก็หมามันไปฉี่ใส่เสาไฟฟ้าไง
เออ มั่วละ
เออสมศรีพูดเกินไปเดี๋ยวเขาก็ด่าเราหรอก <laughs> เออ
เอ อบูลลี่ไม่ได้นะอย่างนี้เขาเรียกบูลลี่
เออสมศรีอย่าพูดเกินไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าบูลลี่ เราต้องพูดความเป็นจริงอันนี้คือหนูอะถามจากเพื่อนที่เขาเป็นช่างไฟอะเนาะหนูถามว่าทำไมไฟมันถึงดับบ่อยมันเกิดจากอะไรเขาบอกว่าคือไฟของเราอะมันน้อย
เออ
ก็คือแบบอะไรอะ
ก็มันไม่แรงอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ค่ะฝาหม้อไฟของเรามันไม่แรงมันเก็บไฟได้ไม่เยอะอะไรประมาณเนี้ยก็แบบโดนน้ำนี้หน่อยๆแล้วก็แบบว่า
ใช้
สายไฟของเรามันก็ไม่ดีมันไม่ได้มาตรฐานโดนน้ำนิดๆหน่อยๆแล้วมันก็ขาดอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันไฟมันก็ดับเพราะว่ามันก็คือต้องตัดอะกลัวแบบกลัวไฟมันจะรั่วไปที่อื่นนะคะคุณแม่อ๋อก็เลยรู้แล้วว่ามันเป็นเพราะแบบนี้นะ ก็ แล้วคนที่เขาเป็นช่างไฟแท้ๆเขายังบอกว่าเออเราหมู่บ้านเราได้ใช้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วดีกว่าใช้ตะเกียงเออดีกว่าไม่มีเลยเออก็เลยแบบเออถ้างั้นก็ต้องทำใจแหละเออ
ไม่มีเลย
<laughs> ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ อันนี้ดูสิ ดูไปทางไหนก็มีแต่เสาไฟฟ้า อันนี้คือต่างจังหวัดนะทุกคนไม่ใช่กรุงเทพนะ
ยังอยู่ในกรุงเทพอยู
อ้าวอยู่ในก่รุงเทพแล้วค่ะ
ใช่
อันนี้อยู่ที่แถวไหนของกรุงเทพเขาคุณแม่เนี่ย
อยู่เขาเรียกอะไรอ่ะจะเข้าเขตอะไรอ่ะ จะเข้ายังไม่เข้าอยุธยาอยุธยาเนี่ยมันถือว่าเป็นปริมณฑลหนึ่งของกรุงเทพมันจะอยู่ติดจริงกับกรุงเทพ
อ๋อ อ๋อ
นนทบุรีอยุธยานครปฐม
อุ้ยข้าวโน่นไปถ่ายข้าว
เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวต้น
ไหนอะ
โน่นข้าวต้นข้าว
ข้าวจะไปถึงอยุธยาเดี๋ยวได้ถ่าย
เออต้นข้าวโอ้มีหน้าด้วยเหรอ
อ่า ใช่เดี๋ยวจะเห็นสวยเลย
เขาเกี่ยวข้าวด้วย
โอ้โห
เห็นเทาะเป็นหน้านี้หน้าเทาะหน้ามันเพาะข้าวสุกยังไง
โอ้นี่ไงนี่ไงเขาเรียกสะพานลอย เออ
เนี่ยอะไรอย่างนั้นนะเรียกสะพานลอย
<laughs> ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่
เออเมื่อกี้เราเห็น
ไอเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยที่จะถึงข้างหน้าเนี่ยคืออย่างเงี้ยสะพานลอยที่หนูไปถ่ายวันนั้นน่ะ
มันไม่ใช่สะพาน
มันรางรถไฟ <laughs> แม่ก็ดูนะแม่ก็ขัดใจ
<laughs> เออ
จะบอกมันลงไปแล้วมันคงบอกไม่ได้แล้ว
เออ อันนี้เหรอคะคุณแม่เขาเรียกสะพานลอย
อย่างเงี้ยสะพานลอยคนเดินสะพานลอยคือคนเดินข้าม
อ๋อ
คนสะพานลอยคือสะพานที่คนเดินข้ามถนนที่แบบอย่างนี้
อ๋อ FC คอมเมนต์เยอะมาก
เออ
น้องแพรวาอะไรของน้องแพรวาเนี่ย
เออพูดสะพานลอยแต่ไม่ถ่ายสะพานลอยถ่ายอะไรไม่รู้เนี่ยอย่างเงี้ยสะพานลอย
เออ อ๋อ
ก็คือคนเดินเดินข้าม
วิทำไมสะพานลอยเยอะจังเลยเรามายัง
มันอันตรายไงเพราะทางด่วนอ่ะมันจะรถวิ่งมันจะไม่มีทางให้ข้ามปกติไง
อ๋อ แต่ว่าเขาทำถี่กันมากเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าหมู่บ้านมันเยอะไงคนเผื่อจะข้ามไปฝั่งนู้นฝั่งนี้อย่างเงี้ย
โอ้โห แต่เขาทำถี่กันมากอะแป๊บเดียวแป๊บเดียวถึงแล้ว
ทางด่วนมันไม่มีตลาดนะมันไม่ได้เหมือนแบบปกติอย่างนั้นน่ะเหมือนในกรุงเทพที่มันไม่ใช่ทางด่วนมันจะมี
อ๋อ แต่ว่าเขาก็เผื่อไว้ฉุกเฉิน
ตลาดใช่ แล้วทางด่วนอ่ะบ้านทางนี้จะมาทางนี้ได้ไงมาไม่ได้
อ๋อ
มันไม่มีทางนอกจากคุณอ่ะต้องไปแบบ
สะพานลอย
ผ่านสะพานลอยนู่นนั่นนี่
ไม่น่าแหละเขาถึงทำใกล้กันเนาะ
ใช่
โอ้โห สุดเลยอะยอดเลยเนี่ย
ทางด่วนอ่ะไม่มีอะไรที่จะขวางได้เราได้จะไม่ติดจะไม่ขับไปเลย
โอ้ คำว่าทางด่วน ไม่มีคำว่าจอดใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ไม่มีคำว่าจอด
คือไปอย่างเดียวนี่เลยสะพานลอย
นอกจากจ่ายตังค์
นอกจากจ่ายตังค์เลยถึงจอด
เออ ใช่
จอดจ่ายตังค์
มันไม่มีที่ให้เราจอดไง
หุยอันนี้เราเสียค่าทางด่วน 15 นาที เออ 15 บาท แต่เรานั่งมานานแล้วนะ ยังไม่เห็นทางด่วนที่จะเก็บเงินเราอีกเลยนะ
ใช่ อันเนี้ยคือด่านที่จะไปเชียงรากก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อก่อนพี่เกมก็จะไปทางนี้พี่เกมเรียนที่ธรรมศาสตร์
อ๋อ อ๋อโมธรรมศาสตร์รังสิตนี่เหรอคะ
เขาจะเขียนมธรรมศาสตร์เชียงราก เออใช่แล้วก็จะลงตรงนี้ก็จะตรงนี้ไปแต่ตอนเราอ่ะเราจะไปอยุธยา
อ๋อ เราก็ขึ้นไปต่อเลย
ด่าน เราก็จะไปด่านหน้าก็คือทางของเรา
อืต้องขอบคุณคุณแม่มากนี่ค่ะ เจ้านายก็แสนดีแสนดีพาเที่ยวอยุธยา
อะไร ไม่ได้พาไปเที่ยวอยุธยา จะไปหาแม่
<laughs>
เดือนหนึ่งสักครั้งหรือ2 เดือน2 เดือนครั้งหนึ่งอย่างนี้
ก็ไปเที่ยวไงเนี่ย
ก็จะต้องมา
ก็ได้ไปเที่ยวด้วย
ทุกครั้ง เมื่อก่อนนะทุกอาทิตย์พอพี่เกมเรียนธรรมศาสตร์ไงแม่ก็ต้องไปเอาผ้าพี่เกม
อ๋อ
ที่หอเอามาซักเอาผ้าใหม่ไปเปลี่ยนทุกอาทิตย์ต้องไป
อ๋อทุกอาทิตย์ต้องไปอาทิตย์ละครั้ง
ทุกใครเออต้องไปทุกอาทิตย์ไป
อ๋อ
ทำความสะอาดห้องให้พี่เกมเอาเสื้อ
อ๋อ
กลับมาซักเอาเสื้อใหม่ไปเปลี่ยนให้แล้ว
โอ
ทุกครั้งทุกอาทิต้ย์ต้องไปต้องทำแบบเนี้ยทุกอาทิตย์อ่ะ4 ปีอ่ะพี่เกมเรียนจบอ่ะทำแบบนี้ทุกอาทิตย์อ่ะ
โอ้โห4 ปีเลยนะคะ
ใช่เรียนมหาลัย4 ปี
ต้องนั่งรถไปอยุธยาทุกขับ
ขับรถไป ใช่
รถไปอยุธยา
ไม่ธรรมศาสตร์ตรงรังสิตอ่ะ
ทุกอาทิตย์ อ๋อธรรมศาสตร์
เออเมื่อกี้เนี่ย ต้องเอาผ้าชุดใหม่ไปเปลี่ยนเอาผ้าอันนั้นมาซักไปถูห้องทำความสะอาดให้พี่เกมตลอดทุกอาทิตย์
คุณแม่แล้ว ค่ะแล้วเส้นทางที่เขาขีดไว้มันคืออะไรอ่ะ
ก็คือเหมือนไม่รู้ว่าแม่คิดเองมันเหมือนว่ามันเป็นเส้นมันยาวใช่ไหมบางทีอะคนหลับคนเหมือนจะหลับในแล้วก็จะมีเส้นเนี้ยเวลาเราขับมันก็จะตึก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 มันก็จะแบบเหมือนกับว่า
ค่ะ อ๋อ อ๋อเหมือนกับว่า
เตือนตึกเออแม่คิดเองแม่คิดเองแต่เราแม่ไม่เคยเปิดอ่านว่ามันความหมายของมันคืออะไร
กระตุ้นสติเรานั่นเหรอคะ อ๋อ
นี่คือมลพิษ
อ๋อ
ดูสิมลพิษ
เออ เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีเห็นว่าระวังหลับในมันเป็นทางตรงไงเวลาคนขับมาจากต่างจังหวัดขับกันแบบ
ที่เป็นจุดๆเนี่ย อ๋อ ค่ะ
โหเป็น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยจะมาอยุธยาสมมุติอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะมีเส้นอย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้สึกว่าเออพอเราโดนมันตึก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 เงี้ยเราก็จะไม่หลับ
ค่ะ อ๋อเราก็เลยจะรู้สึกว่ามันดังตึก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 
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ใช่ใช่มันดังค่ะ
อย่างเงี้ยมัน ลดแรงที่จะเลื่อนไหลอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อ๋อที่บ้านเราไม่ต้องมีเส้นทางแบบนี้เป็นหลุม
เอออันนี้แม่คิดเองอาจจะไม่ถูกก็ได้
หนูก็คิดว่าเหมือนคุณแม่นะ หนูก็คิดว่าอย่างนั้นแหละเหมือนกับว่ามัน
เห็นไหมมันจะเป็นทางตรง
รถมันจะสะเทือนนิดนึงนะคะมันจะได้แบบ
ใช่ใช่ใช่
ตึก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 อะไรประมาณเนี้ย
แล้วเวลาฝนตกอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบไปช่วยเบรกล้อแบบว่า
อ๋อไม่ให้ล้อมันลื่นเหรอคะ
ไม่ให้ลื่นใช่อย่างเงี้ย
โอ้โหสุดยอดถนนประเทศไทยแต่ละอย่างมีให้เราแบบ บอกรายละเอียดเราหมดอะ
ลองที่เราไม่ไปทางด่วนเลยป่านนี้เราก็ติด
นั่นน่ะสินั่งรอกันมัน
แล้วเลี้ยวไปทางไหนอุ้ยตรงนี้ไป
หงุดหงิดแน่เลย
หงุดหงิดแม่หงุดหงิดจริงๆไม่ไปไม่กี่ครั้งเองไม่ไหว
โอ้โห
เสียเวลาด้วยไงมีรู้สึกว่า
หนูรู้แล้วว่าทำไมประเทศไทยรถเยอะและถนนเยอะขนาดนี้และทำไมคนที่เขาออกต่างจังหวัดไปแบบไกลแสนไกลวันหนึ่งขับรถไปส่งของต่างจังหวัดโน่นนี่นั่นอ่ะ
ใช่ เออนั่นแหละ
เขาถึงไปได้แบบสบายเลยเพราะว่ามันมีหลายเส้นทางอะเนาะคุณแม่เนาะ และเขาก็แบบสร้างกันแบบ
โอ้เยอะ อยุธยาไปได้ต้องสายหลายเส้นทางมาก
ยิ่งใหญ่มากอ่ะ เขาสร้างแบบโอ้โห
ถนนสายเอเชียโหรถแน่นเลยอะ
เขาสร้างแบบสุดยอดอ่ะ เขาไม่มีช่องให้เราว่างเลยอ่ะ
ส่งของแน่เลย
ใครโทรมาคุณแม่
ส่งของ สวัสดีค่ะ ค่ะมีปลายทางไหมคะ อ๋อฝากเอาวางไว้ในบ้านให้หน่อยได้ไหมคะ ได้เอาไปหย่อนลงไว้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากวาง
ไม่มีเก็บ
ฝากวางหน่อย
ไม่มีเก็บตังค์
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีเก็บตังค์บางอันก็มีเก็บตังค์ไม่แน่ใจไงเหมือนโดนหลอกเงี้ยไม่กล้า
ใช่หนูก็ยังไม่เคยเก็บนะ คุณแม่ไว้ตรงนี้ได้ไหม
นี่เสียบตรงนี้เสียบตรงนี้
อ๋อมีที่เก็บอ๋อโอเคค่ะ
เราไม่ได้ฟังเพลงเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ฟังเพลงเพลงยังไม่มายังโฆษณา
เนี่ยข้าวยังไม่สุกนี่
ข้าวยังไม่สุกเขากำลังทำใหม่
เออหรือว่ามันสุกไปแล้ว
นี่น่าจะเป็นสีเขียว โอ้โห
เดี๋ยวก็เห็นอยุธยาก็ทำนานะยังทำนาอยู่นะ
โหน้องสมศรีเอ้ยเขาจนไม่มีพื้นที่ให้ว่างเลยเนาะ เขาทำปลูกนู่นนี่นั่นเลยอ่ะคุณแม่
เนี่ย เนี่ย อีก1 กิโลเนี่ยจะเข้าเขตบางไทรบางปะอินนะก็คืออยุธยาละมันเป็นอำเภอหนึ่งของอยุธยาคือบางไทรบางปะอิน
อ๋อ บางไทรบางปะอิน อ๋อ
เออ บางปะอินสวยมากจะมีพระราชวังบางปะอินน่ะสวยมากแต่ไม่เคยเข้าไปดู
เข้าไปไหม
มันไกล
มันไกลเหรอคะ
มันก็เข้าไปอีกมันเลี้ยวอะเยอะอะ ไว้วันหลังว่ะ
ใช่วันหลังพาไกด์คุณแม่นำเที่ยว
สวยมากอะ สวยมากเลยอะเขาเรียกพระราชวังวังบางปะอิน โอเคเราจะขึ้นทางเอ๊ะ
เที่ยวพาคุณแม่เที่ยวแล้วก็พาคุณแม่มากินข้าวเลี้ยงข้าวไหมหนูเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวคุณแม่พาหนูเที่ยว
อ๋อไม่ต้องไม่เป็นไรนี่ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งด่าน
น้องสมศรีก็เป็นคนทัวร์ นี่ด่านอะไรคะเนี่ย
ด่านบางปะอินอยุธยาเข้าละเราจะเข้าอยุธยาละเราก็จะเข้า
อ๋อเราจะเข้าอยุธยาอ๋อนี่ไงคะทุกคนหนึ่งด่านแล้วเราก็จะเสียเงินตรงนี้เหรอคะคุณแม่
อ่า ใช่ค่ะ
นี่เลยค่ะ
อัตโนมัติตรงเนี้ยค่ะ
เราจะเสียเงินอัตโนมัติตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวมันก็จะขึ้น Easy Pass เฉพาะรถติด
นี่ค่ะ Easy Pass นะคะ
เขาเรียก Easy Pass มันก็จะรอติดนึงมันก็จะติดเราเห็นไหมมันก็จะเห็นละเราเหลือตังค์อยู่498บาท
Easy Pass นี่เลย โอ้เหลือตังค์ 498 บาท
อันเนี้ยด่านเนี้ยจริงๆเสีย55บาท
แต่ทำไมคุณแม่ได้เสีย15
ไม่ด่านนู้น15บาทด่านนี้55
อ๋อด่านนี้ 55
ใช่ เนี่ยก็คือ ไปอยุธยาถ้าขึ้นทางด่วนก็จะเสียสองด่านนี้ก็คือ15 บาทอันหนึง55บาทอันหนึง
55 อ๋อ ทั้งหมดก็คือ 70 บาท
แต่ว่าเรามีเงินอยู่ในเนี้ยเหมือนเราซื้อของอ่ะ
ค่ะ
เรามีเงินอยู่ที่แบงค์ใช่ไหมแต่เงินเราอ่ะมาอยู่ในเราอ่ะเติมเข้าไปใน
ค่ะ
Easy Pass เงี้ยเราก็ไม่ต้องจ่ายเราก็จะไม่ต้องไปยื่นเปิด
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะสะดวกเวลารถติดอ่ะ เวลารถติดตรงที่จ่ายตังค์อ่ะรถยาวๆเรามีไอ้ตรงนี้อ่ะ
ค่ะ
Easy Pass เอาไว้อ่ะเราก็ไม่ต้องไปต่อคิว
ค่ะ
เราก็มาเข้าช่องอัตโนมัติเลย
อ๋อ เราก็มาเข้าช่องอัตโนมัติเลยเราก็ไม่ต้องจ่ายเป็นเงินสดอย่างนี้เหรอ่คะ
ใช ใช่เหมือนเราสแกนซื้อของเงี้ย
อ๋อ อ๋
เราก็ สแกนเนี้ยจ่ายทางด่วนอ่ะเหมือนเราก็คือสแกนจ่ายทางด่วนไป
ค่ะค่ะ ก็คือสบายเลยอัตโนมัติเลยไม่ต้องมีใครมาบริการเรา
เออ เออไม่ต้องไปยื่นมือ
ไม่ต้องไปยื่นมือไม่ต้องไปจับเงินด้วยป้องกันโควิดด้วยในตัว
เออ นั่นแหละ เราก็เติมตังค์เอาไว้
ป้องกันความสะดวกสบายอีกด้วยโอ้โหอันนี้ก็คือสร้างเส้นทางใหม่
อันนี้อยุธยาเนี่ยทางเขากำลังสร้างให้มันแบบใหญ่ขึ้นไงเพราะว่า
อ๋อ นี่ค่ะ
คนเที่ยวไปเที่ยวเยอะไง
นี่เลยทุกคนเราก็เข้าสู่อยุธยาแล้วนะก็จบไปในการที่ทางด่วนหนึ่งคือเราเสีย15
อยาก
บาทก็คือตอนแรกที่เราเข้ามาเสีย15และสุดท้ายก่อนที่เราจะออกใช่ไหมคะคุณแม่
ก่อน ก่อนที่เราจะเข้าอยุธยา
อ๋อก่อนที่เราจะเข้าอยุธยาก็คือเราออกจากทางด่วนนั่นเองใช่ไหมคะเราก็เสีย55
ใช่ ใช่
บาท
แล้วเส้นทางเนี้ย ก่อนที่เราจะเลี้ยวอยุธยาเส้นทางเนี้ยจะไปอ่างทองกับนครสวรรค์
อ๋อเส้นทางนี้
ถ้าเราใครจะไปจังหวัดอ่างทองนครสวรรค์เหมือนพี่เกมมาไปสอนอ่างทองอ่ะพี่เกมก็จะไปเส้นนี้ตรง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อเส้นนี้ตรงเลย
ใช่ไหมแต่เราจะอยุธยาเราก็จะไปเส้นนี้
อ๋อเราก็จะไปอ๋อเราก็จะเบี่ยง
นี่เราจะเบี่ยงอยุธยา ก็คือมันจะสามารถไปจังหวัดต่างๆได้ที่ไปภาค
อ๋อ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอ๋อ
เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาแล้วเนี่ยอันนี้เราก็คือเบี่ยงเข้าอยุธยา อันนี้ตรงนี้ไปก็เป็นอ่างทองนครสวรรค์ได้
ค่ะ
อืม
โอ้โหขนาดอยู่ในป่าภูเขาป่าดงก็ยังเส้นทางสะดวกสบาย นี่นะทุกคนนี่คือสภาพภูเขาภูผาป่าดงนะแต่เส้นทางนะบอกเลยนี่มันสะดวกสบายมาก
ไม่ใช่
อ๋อนี่ไงบางปะอินปทุมธานีก็ไปด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่มันก็จะผ่านปทุมเส้นเนี้ย
มันก็จะ ผ่านไปหมดเลย
มันเยอะมันผ่านได้หมดอ่ะปทุมอ่ะเบี่ยงไปเงี้ยปทุม
อ๋อ
มันจะมีเส้นไปปทุม ปทุมไปมันจะเข้าบางบัวทองบ้านเราเลยนะ
อ๋อถ้าไปปทุมนั้นใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่ามันก็ไกลไกลอยู่มันก็เป็นทางรถเลี้ยวเที่ยว
อ๋อรถเลี้ยวเคี้ยวเลย
อะไรเงี้ย อันเนี้ยแต่ตรงเนี้ยเราเข้าอยุธยาโดยนี่ละ
โดยอัตโนมัติและเราเข้าแล้ว
ได้เต็มเต็มละเราหมดทางด่วนแล้วนะ
เราหมดทางด่วนแล้วทุกคนในการเดินทางทางด่วน
ใช่ ต่อนี้
EP นี้ก็ต้องจบแค่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเราจะ
ตอนนี้
ไปต่อที่อะไรอีกคะคุณแม่
ทางปกติ
ทางปกติค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ที่จะเข้าสู่อยุธยา
Subscribe ให้น้องแพรวาด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณ
เพราะว่า
คุณแม่ด้วยนะคะที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับทางด่วนเยอะเลยนะคะทุกคน
เพราะว่าทางด่วนอ่ะมันไม่มีไปถึงอยุธยาไง
ใช่
มันก็จะต้องเป็นทางปกติแล้วอยุธยาเห็นไหม
เนี่ย ยังหน้าเราลงมาเนี่ยเราเนี่ยน่าจะไม่ถึง45 นาทีนะ เนาะคุณแม่เนาะ
ใช่ไม่
เราไม่ถึงนะ45 นาทีอ่ะ
ถึงแต่ว่าที่เราจะไปอ่ะวัดที่เราจะไปอ่ะ
อ๋อวัดที่เราจะไปวัดอยุ
ประมาณ 45 นาที
ธยา40โอ้แต่นี่เรามาไม่ถึงเลย45 นาที
ตอนเนี้ยเราก็จะไม่มีแบบ
กับการที่เราเสียค่าทางด่วนอะ70 บาทเนาะคุณแม่เนาะ
ก็55กับ15 บาท
ใช่55กับ15 บาท ก็70 บาททุกคน 70 บาทอ่ะ
ขาไปอย่างเดียวนะ เดี๋ยวขากลับเราก็จะเสียแบบนี้อีก
ก็สรุปแล้วเราไปกลับก็เสียค่าทางด่วนแต่ว่าเราประหยัดเวลาในการเดินทาง
เออใช่เราซื้อเวลาไง
ใช่เราซื้อเวลาก็ถือว่าคุ้มนะ เนี่ย เราไม่ต้องไปนั่งรอให้รถติดตั้งหลายชั่วโมง เราไม่รู้ว่ามันจะติดกี่ชั่วโมงดี 70 บาท 140 บาท ก็โอเค
ก็จะมีร้าน
นี่เลย
ร้านขาย
เป็นจั่งใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ในระหว่างทางที่น้องแพรวานะคะ แล้วก็คุณแม่เพน แล้วก็น้องสมศรีได้นั่งรถไปนะคะ ทุกคนเนาะ บอกเลยว่า น้องสมศรีกับน้องแพรวาเห็นบรรยากาศแล้วคือสวยงามมากพี่น้องนะคะ อันนี้คือบ่ได้อวยนะคะ และก็ไม่ได้ชมว่าประเทศไทยเจริญ ไม่ได้อวยว่าประเทศไทยเจริญมากมายก่ายกองนะ แต่ขอพูดจากใจจริงว่าทันสมัยแล้ว เทคโนโลยีเลิศล้ำหลายพี่น้องนะคะ เอาจริงๆ เลย คือแบบโอ้โห เห็นแล้วแบบว้าวว้าว แล้วทางด่วนนี่ในระยะทางเนาะ กะสิมีถามกันเรื่องการนั่งรถโน่นนี่นั่นต่างๆ นานานะคะพี่น้อง อันนี้คือแพรวาได้ฮู้ ได้ความฮู้หลายมากๆ เลย และก็ได้ประสบการณ์เยอะเลย จริงๆ นะทุกคน ปกตินั้นถามว่าแพรวาเคยนั่งรถไปแบบนี้บ่อยๆ บ่ เคยไปค่ะทุกคน แต่แพรวาบ่เคยได้มีโอกาสถาม และก็บ่เคยได้ความฮู้เกี่ยวกับในการขับรถเหมือนครั้งนี้มาก่อนเลย ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณแม่เพนมากๆ ค่ะ ที่เมตตาน้องแพรวานะคะ หรือว่าเมตตาแพรวานะทุกคน ทั้งที่แพรวาบ่แม่นลูกจ้างของเพิ่นนะทุกคนนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังเมตตาแพรวานะคะทุกคน คือเว้าง่ายๆ เลย เพิ่นก็เหมือนเจ้านายอีกคนคนหนึ่งที่แพรวาฮักและก็เคารพนะคะ แต่ว่าแค่เพิ่นบ่ได้จ่ายเงินเดือนแพรวา เพราะว่าแพรวาบ่ได้ไปเฮ็ดงานให้เพิ่นนะคะทุกคน แต่บอกเลยว่าสนิทใจมาก แล้วก็เคารพ แล้วก็รัก แล้วก็แบบว่าให้ความเคารพมากๆ อีกท่านหนึ่งเลยนะทุกคน เท่าที่แพรวาจะให้ได้ เว้าง่ายๆ ซะนะคะทุกคนเนาะ โอเคเด้อจ้า คลิปนี้ EP นี้นะคะ น้องแพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้จ้า ผิดพลาดประการใดนะคะ โดยกาย โดยวาจา โดยใจ น้องแพรวาก็ต้องขอโทษ ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ หลังจากที่รับชมรับฟังกันแล้วเนาะ จนกระทั่งจบคลิปนะคะ มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้า เพื่อจะได้เป็นเรื่องราวดีๆ บอกน้องแพรวาต่อๆ กันไปนะคะ ว่าในระหว่างที่แพรวานั่งรถกับคุณแม่หรือว่าน้องสมศรีนี่พูดคุยกันนะ มีอันไหนที่ผิดพลาดไปนะทุกคน หรือว่าผิดพลาดประการใด หรือว่ามีอันที่ผิดอันที่ถูกก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแนะนำได้เด้อจ้าเด้อ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดี สบายดี